อยู่ต่อเลยได้ไหมโอ้โอ้ที่ปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
สวัสดีครับอยู่กับผมช่างแจ็คจากร้าน JACKIE SOUND เพชรบูรณ์ครับผมวันนี้เราอยู่กับตู้ วี แอล เจ็ดหนึ่งห้า ดี นะครับเป็นตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ Active นะฮะมี Power Amp ในตัวนะครับ ดูนะครับด้านหลังประมาณนี้นะครับผม ใช้ง่ายมากครับผม เสียบสายไฟ เอ ซี นะครับเสียบ Input ใช้งานได้เลยนะครับผมในตัวมีแอมป์ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ระบบแบบ Class D นะครับ ความดังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ดี บี นะครับมุมกระจายเสียงอ่าเป็น เก้าสิบคูณหกสิบ นะครับตามที่เขาบอกนะครับ มีหนึ่งช่อง Line In นะครับหรือว่าจะปรับเป็นไมค์นะครับเพื่อใช้กับไมค์สายนะครับ เป็นกาวนะครับ ครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับระบายความร้อนนะครับเพราะเป็น
การลิฟต์นะครับ
Class D นะครับ switching หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผม ด้านหลังก็ง่ายๆครับเนี่ยมี power in ครับ เสียบปลั๊ก เอ ซี นะครับ ดูครับ มี line in หนึ่ง line in สองนะครับมีลิงก์ไปต่อตู้อีกใบนึงนะครับมีโหมดให้เลือกหกโหมดนะครับ นี่นะครับโหมดไลน์แสดงสดโหมดแฟลชโหมด sub อ่าก็ว่ากันไปนะครับมีไลน์ปรับเป็น gain ปรับเป็นไมค์ได้นะครับสำหรับพวกเสียบไมค์ ไมค์ที่เป็นไมค์สายนะครับใช้ได้นะครับมีมีกาว on off นะครับกาวลิฟนะครับ อ่าใช้เป็นไลน์ต่อผ่าน mix ครับเสียบเข้าไปแค่นั้นเอง แค่นี้เองครับ gain ครับเร่ง volume ขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนครับ แค่นี้เองครับเปิดเครื่อง เสร็จสรรพพร้อมใช้งานครับ
สวัสดีครับและนี่คือเสียงไมค์นะครับ เป็น เสียงไมค์สดๆนะครับจากตู้ วี แอล นะครับสิบห้านิ้วนะครับผมที่มี อ่า แอมป์ในตัวนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์ไปสักนิดนึงนะครับ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ
สักนิดหนึ่ง
ทดสอบ ทดสอบ one two check สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับเช็คสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คสวัสดีครับ one two three four เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงสักหนึ่งผลงานเพลง อ่าเป็นแบบแสดงสดดูนะครับผม
ทดสอบเสียงเพลงก่อนนะครับ ผมเร่งขึ้นก่อนนะครับ ครับผมต่อไปมาฟังเป็นแนวดนตรีสดกันบ้างนะครับ ไป
Yeah. อายุมาถึงยี่สิบห้าปีส่งเสียงหน่อยแล้ว
Yeah.
เธอให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเราฉันต้องแพ้พ่ายแพ้ให้เธอทุกคราวจะผ่านไป
มันง่ายมากครับ
อีกนานนานนานเท่าไรฉันก็จำได้อยู่ดีเพราะฉัน
เสียบปลั๊กเสียบสายสองเส้นจบเลยนะครับ
โอเค ที่เธอไม่กับเธอ ว่าทำไมฉันนั้นจำได้ดีเลิกไปเป็นปี
Yo. Shit.
แต่เรื่องเธอฉันไม่ลืมสักทีที่เธอลืมก็ไม่เป็นไรฉันก็คงคิดถึงกันไป
One, one. Yeah.
อยากลืมแค่ไหนก็ไม่ลื
One, hey.
ม
One.
จำแต่ที่เบา
Hey,
ที่ส่งจะไม่ได้วันที่
hey.
จำบ้านเธอมาที่เราไม่จ
โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังเป็นแนวโฟล์กซองร้องสดกันดูนะครับ
Hey. One, two, check สวัสดีครับ Hey สวัสดีครับ อยากจะก็ได้เธอฝันดีก็ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉันและอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานใจก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอ อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ เมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาก็ไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากจะดูแลให้เธอฝันดี ที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่กับเธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ Oh, do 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 do, yeah, yeah. Ooh, ooh. ก็จะตั้งค่าง่ายนะครับ อี คิว ไม่ต้องเยอะนะครับ แฟลตมาแล้วนะครับตัวนี้ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหมโอ้ อย่าปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันดีใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันดีอยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ซุ้มเสียงได้เลยนะครับ